ลือสนั่นสาวมือที่สามของนักร้องดังหนุ่มกะลาเตรียมต่อรองขอลดค่าเสียหายจากจูน เพ็ญชุลีเหลือหลักหมื่นแถมยุให้สามีฟ้องกลับจากกรณีที่ก่อนหน้านี้หนุ่มกะลาถูกจับตาประเด็นเรื่องสาวมือที่สามและมีข่าวว่าทางด้านภรรยาจูน เพ็ญชุลีเตรียมฟ้องมือที่สามเรียกค่าเสียหายสิบล้านบาทต่อมาทางเพจดังออกมาเผยว่าสาวมือที่สามเตรียมหอบเงินสดสิบล้านบาทไปให้ทางจูน เพ็ญชุลีและตัดพ้อกับสังคมว่าโดนกลั่นแกล้ง ซึ่งทางด้านทนายพัฒน์ทนายความของจูน เพ็ญชุลีก็เผยผ่านเฟซบุ๊กระบุว่ากรณีที่มีข่าวมาว่าทางบุคคลที่สามคดีคุณจูนจะชำระเงินจำนวนสิบล้านบาทอันนี้ผมและคุณจูนยังไม่ทราบเรื่องนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่หากเป็นเรื่องจริงก็ยินดีรับเบอร์ทนายเมียหลวง ล่าสุดเพจดังอีกี้ขยี้ข่าวก็ออกมาเผยข่าวลืออ้างว่าสาวมือที่สามเตรียมต่อรองขอลดค่าเสียหายเหลือหลักหมื่นระบุว่าอีแหม ซี อี โอ มันร้าย มีทนายแล้วนะจ๊ะ ได้ข่าวว่าจะพลิกลิ้นลดราคาจนเหลือหลักหมื่นทุเรศนะคะสภาพ มีการยุให้ผัวฟ้องพี่หนุ่มด้วย สุดยอดซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย